ครูจอยวรารัตน์บัวงามนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิปของวิชาสุขศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นั่นเองนะคะ ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะไปเจอกันในห้องเรียนนั่นเองนะคะ ค่ะเราก็จะมาเรียนเรื่อง คุณค่าของครอบครัวและเพื่อนชีวิตและครอบครัว ครอบครัวและลักษณะของครอบครัวที่ดีนั่นเองนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า ครอบครัวและลักษณะที่ดีของครอบครัวนั้นเป็นอย่างไร ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักความหมายของครอบครัวกันก่อนนะคะ ครอบครัวหมายถึงคนตั้งแต่2คนขึ้นไปที่มีความสัมพันธ์กันทางการแต่งงานทางสายเลือดหรือแม้กระทั่ง รับเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม พ่อแม่บุญธรรมลูกบุญธรรมหรือความสัมพันธ์แบบคู่ชีวิต สมาชิกในครอบครัวก็จะประกอบไปด้วย พ่อแม่ลูกหรือบางครอบครัวอาจจะมีปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาแบบนี้เป็นต้นนะคะเพราะว่า ครอบครัวไทยของเราเนี่ยมี หลากหลายมีหลายแบบประเภทของครอบครัวนั่นเองนะคะเรามาดูกันครอบครัวไทยมีลักษณะแบ่งตามประเภทได้กี่ประเภทนั่นเองนะคะ หนึ่งเลยก็คือครอบครัวเดี่ยวเรามาดูกันค่ะครอบครัวเดี่ยวนะคะก็คือกลุ่มคนตั้งแต่2คนขึ้นไปใช้ชีวิตร่วมกันและมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัวมีสมาชิกที่ประกอบด้วย พ่อ แม่ ลูกนั่นเองนะคะ หรือบางครอบครัวก็อาจจะมี ลูก3คน มีแม่แล้วก็มีพ่อ บางครอบครัวอาจจะมีลูก2คนมีแม่แล้วก็มีพ่อนั่นเองนะคะ แล้วก็ สมัยนี้เนาะในยุคสมัยนี้ประเทศไทยเราครอบครัวแบบไทยเราก็จะเปิดกว้างขึ้นบางครอบครัวก็อาจจะเป็น คู่ชีวิตแบบชายกับชายแล้วก็ไปขอลูกบุญธรรมมาเลี้ยงหรือคู่ชีวิตแบบ หญิงกับหญิงแล้วก็ไปขอลูกบุญธรรมมาเลี้ยงแบบนี้ก็ได้ก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดี่ยวเหมือนกันนะคะ ต่อไปครอบครัวขยายนะคะ ครอบครัวขยายก็คือ กลุ่มคนหลายคนที่เป็นญาติพี่น้องใช้ชีวิตร่วมกันและมีความสัมพันธ์เป็นครอบครัวมีสมาชิกประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกแล้วก็ ญาติพี่น้องคนอื่นๆที่อาศัยร่วมกันกับเรานะคะ แล้วก็สมาชิกในครอบครัวเป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศนั่นเองอาจจะเป็น หนึ่งครอบครัวมีทั้งพ่อมีแม่มีคุณตามีคุณยายมีลูกแล้วก็ มี คุณอาหรือว่ามีลูกคุณอาอย่างนี้รวมกันอยู่หลายๆคนเขาเรียกว่าครอบครัวขยายหรือมีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้วก็มีหลานๆแล้วก็มีคุณลุงคุณป้าอย่างเงี้ยอาศัยอยู่ด้วยนะคะเขาเรียกว่าครอบครัวขยายหรือว่าอยู่กันหลายๆคนนั่นเองนะคะ ต่อไป ครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวเป็นยังไง กลุ่มคนตั้งแต่2คนขึ้นไปใช้ชีวิตร่วมกันและมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัวมีสมาชิกประกอบไปด้วย พ่อหรือแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่กับลูก2คนนั่นเองนะคะ หรือผู้ปกครองคนเดียวกับลูกหรือว่ากับเด็ก1คน รวมถึง ครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศเช่น กระเทยกับลูกติดหรือว่าลูกบุญธรรมนั่นเองนะคะเอาง่ายๆเลยก็คือ เขาจะเรียกว่าคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนั่นเอง มีพ่ออยู่กับลูก ไม่มีคุณแม่ มีคุณแม่อยู่กับลูกไม่มีคุณพ่ออย่างนี้นะคะหรือว่า กระเทย ไปขอลูกบุญธรรมมาเลี้ยงอย่างนี้นะคะเขาเรียกว่า คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวนั่นเองนะคะ ต่อไป ครอบครัวข้ามรุ่น ครอบครัวข้ามรุ่นก็กลุ่มคนตั้งแต่2คนขึ้นไปใช้ชีวิตร่วมกันและมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัวมีสมาชิกประกอบไปด้วย หลานกับปู่กับย่าหรือหลานกับตากับยายเนื่องจาก พ่อแม่ส่งลูกไปอยู่กับคุณตาคุณยายหรือพ่อแม่ไม่สามารถเลี้ยงลูกได้ก็นำลูกไปอยู่กับ คุณปู่คุณย่าอย่างนี้นะคะหรือว่าพ่อแม่เสียชีวิต พ่อแม่หย่าร้างกันอย่างนี้นะคะลูกก็ได้ไปอยู่กับ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือคุณป้าคุณลุงอย่างนี้นั่นเองนะคะเขาเรียกว่าครอบครัวข้ามรุ่นนะคะ ต่อไป ลักษณะของครอบครัวที่ดี เรามาดูกันค่ะลักษณะของครอบครัวที่ดีนั้นเป็นอย่างไร ครอบครัวที่ดี สมาชิกในครอบครัวมีชีวิตมีความสุขและมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจสมาชิกของครอบครัว ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็เป็นครอบครัวที่ดีได้ก็ต้องมีหนึ่งเลย คือความเข้าใจซึ่งกันและกัน มีความรักความห่วงใยซึ่งกันและกันทำกิจกรรมร่วมกันอยู่สม่ำเสมอ เห็นแก่ประโยชน์ของครอบครัวมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวมีความซื่อสัตย์และไว้วางใจกันในครอบครัวนะคะ การพูดคุยร่วมกันของสมาชิกในครอบครัวก็สามารถทำให้ครอบครัวอบอุ่นได้ หรือแม้กระทั่งการช่วยเหลือกันของสมาชิกในครอบครัวก็จะทำให้ครอบครัวเกิดความสามัคคีกัน การทำงานช่วยกันหรือว่าการสร้างกิจกรรมร่วมกัน หรือการออกกำลังกาย การทำงานบ้าน ปลูกต้นไม้ ทำผักสวนครัว อันนี้ก็คือเป็นการทำให้ครอบครัว หรือว่าทำให้ลักษณะของครอบครัวเรานั้นเป็นครอบครัวที่ดีได้นั่นเองนะคะ ต่อไป ลักษณะของสมาชิกที่ดีในครอบครัวเป็นอย่างไร ลักษณะที่ดีและลักษณะที่ดีของสมาชิกในครอบครัว การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว ครอบครัวที่ดีหรือครอบครัวที่สมบูรณ์นั้น จะต้องอาศัยความร่วมมือของทุกคนในครอบครัว ปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะ เรามาดูกัน หนึ่งเลย ช่วยเหลืองานบ้าน มีความซื่อสัตย์ พูดจาไพเราะ สุภาพ อ่อนน้อม อ่อนโยน ต่อผู้ใหญ่ในบ้านนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือหน้าที่ทั้งของเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่ที่ เด็กทำกับผู้ใหญ่ที่มีอายุสูงกว่าทุกรุ่นเลยนั่นเองนะคะ ต่อไปรู้จักประหยัด อดออม รู้จักประหยัดอดออม และปฏิบัติตามเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง สิ่งนี้เป็นประโยชน์และ ทุกครอบครัวสามารถทำได้เลย ถ้าเรารู้จักอดออม รู้จักประหยัด รู้จักเก็บ รู้จัก ใช้ หรือว่ารู้จักใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนะคะ ครอบครัวเราจะมีความสุขมาก แล้วครอบครัวเราก็จะไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยนั่นเองนะคะ ปฏิบัติตามหลักคำสอนที่ตนหรือครอบครัวยึดถือ อย่างถ้าสมมติว่าเรานับถือศาสนาพุทธ เราก็ปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนาพุทธ ปฏิบัติตามหลักคำสอนของ ผู้ที่สูงอายุหรือว่าผู้ใหญ่ในบ้านนั่นเองนะคะ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนและมีความขยันหมั่นเพียร นี่คือหน้าที่หลักของนักเรียนของเด็กๆในบ้านเลยนะคะ เราจะทำให้ข้อนี้ขาดตกบกพร่องไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ ต่อไปเคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ผู้ปกครองหรือผู้ที่อาวุโสในบ้าน ข้อนี้นักเรียนก็ต้องควรปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเลยนะคะว่า เราต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือผู้ที่มี อาวุโสในบ้านของเราเนี่ยเราต้องปฏิบัติให้ดีและปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะ การดูแลรักษาสุขภาพกายและจิตใจของสมาชิกในครอบครัว ครอบครัวที่มีความสุข สมาชิกในครอบครัวต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายและจิตใจของบุคลิกในครอบครัว ด้วยการปฏิบัติดังนี้ หนึ่งเลย ดูแลเอาใจใส่และให้กำลังใจกัน สมมติว่า วันนี้ เราไปทำงาน แล้วเรารู้สึกว่า วันนี้เราไม่สบายใจเลย งานก็เยอะ ที่ทำงานก็ มีเรื่องจุกจิกเข้ามาเยอะแยะมากมายเลย พอเรามาถึงบ้าน เราก็ระบายเล่าให้คนในครอบครัวฟัง คนในครอบครัวของเราก็จะให้กำลังใจ ให้กำลังใจเรา เราก็จะมีแรงฮึดออกไปทำงาน หรือว่าเราก็จะมีกำลังใจว่าเราทำงานเพื่อคนในครอบครัวของเรานั่นเองนะคะ ต่อไป ช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมภายในบ้าน ก็ง่ายๆเลย สิ่งแวดล้อมภายในบ้าน ในบ้านเรานะคะ ในบ้านเราเนี่ย ในรั้วบ้านของเราเนี่ย เราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ก็คือบริเวณบ้านต้องสะอาด ทำให้บ้านไม่มีเชื้อโรค สมาชิกในบ้านก็จะมีสุขภาพร่างกายที่ดี คุณพ่อเช็ดกระจก คุณแม่ทำกับข้าว คุณแม่ทำความสะอาดในครัว คุณลูกถูบ้าน กวาดบ้าน กรอกน้ำ หรือ ลูกชายก็ออกไป ตัดกิ่งไม้ช่วยคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย ก็คือ ทุกคนในบ้านมีหน้าที่มีบทบาทในการ ทำงานบ้านร่วมกันนะคะ ก็จะช่วยสานสัมพันธ์ความรักความอบอุ่นในครอบครัวได้เช่นกัน ต่อไป ดูแลสุขภาพของสมาชิกในครอบครัวไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วย อันนี้ก็สำคัญนะคะ อันนี้ก็สำคัญ หนึ่งเลยสมาชิกในบ้านนะคะ ถ้าเราไม่มีเวลาออกกำลังกาย เราก็ดูแลเรื่องอาหารการกิน เรื่องการเข้านอนหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องการใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าเรามีเวลาออกกำลังกายนะคะ เราก็ชวนกันไปวิ่งไปจ็อกกิ้ง ชวนกันไปออกกำลังกายที่สวนสุขภาพ หรือว่าไปเดินเล่นอย่างนี้นะคะ เพื่อให้ร่างกายของเรานั้น ไม่โทรม นอนหลับพักผ่อนได้สบาย สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไข้นะคะ นั่นเองนะคะ นี่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ข้อ 4 หลีกเลี่ยงและงดเว้นสารเสพติด สำคัญมากนะคะ สมาชิกในครอบครัวนะคะ สมาชิกในครอบครัวถ้าจะให้อบอุ่นได้นะคะ ครอบครัวของเรานะคะ จะไม่ต้องพึ่งสารเสพติดเลยแม้กระทั่งสุรา บุหรี่ นี่คือเบื้องต้นเลยนะของครอบครัวเรา หรือ บางครอบครัวอาจจะมีสารเสพติดเข้ามาอย่างนี้นะคะ เราควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ครอบครัวเรามีสิ่งเหล่านี้เข้ามานะคะ อาจจะทำให้ เกิดครอบครัวที่ไม่อบอุ่นได้ ครอบครัวที่ไม่อบอุ่นเป็นยังไง เมื่อดื่มสุราเข้าไป เมาก็เกิดอาจจะทะเลาะวิวาท ทะเลาะวิวาทพูดจาไม่รู้เรื่อง ก็จะทำให้ครอบครัวนั้นแตกแยกได้หรือทะเลาะกันได้นั่นเองนะคะ หรือแม้กระทั่ง ดูดบุหรี่สูบบุหรี่นั่นเองนะคะ ก็ นี่ก็ทำร้ายครอบครัวเหมือนกัน คนในครอบครัวคนรอบข้างนะคะ นั่งอยู่ข้างๆ ได้กลิ่นบุหรี่ทุกวันทุกวันทุกวันที่ดูดนะคะ ก็ทำลายสุขภาพ ก็ไปเกี่ยวข้องกับ ข้อที่2เหมือนกันนั่นเองข้อที่3เหมือนกันนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะครูจอยก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในห้องเรียนนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้ครูจอยก็สวัสดีค่ะ